สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู เชือกเก่ารักเก่านะครับ แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับว่า อันนี้เป็นที่ไหนนะครับ แล้วก็ ที่ผมเช่ามาเขาว่าเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เป็นส่วนของ เชือกนะครับ ที่ว่า เอาไว้คล้องนะครับ ผมเห็นแล้วแบบนี้ แล้วผมมีมาเปรียบเทียบด้วยนะ ถ้าเชือกรักแบบนี้นะครับ ถ้าไม่แท้นี่ต้องเลิกเล่นเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหถ้าแบบนี้ถ้าทำได้ดีแบบนี้นี่ ผมก็ต้องเลิกเล่นนะครับ เพราะว่า สุดยอดจริงครับ เดี๋ยวพามาส่องนะครับ ว่าจะมันขนาดไหนนะครับ แล้วก็ว่าเขาว่า เชือกต้องป่นเป็นผงนะครับ แห้งแห้งนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นเชือกป่านปอนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะว่าเป็นเชือกป่านปอหรือเปล่านะครับ ผมจะพามาส่องให้ดูนะครับว่าเป็นเชือกป่านปอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ใช่ไหม แบบนี้ใช่ป่านปอหรือเปล่านะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะ เพราะว่าแห้งป่นเป็นผงนะ อันนี้ ชิ้นนี้ก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูรักกันนะครับ โอ้โห แดดไม่มาเลย นี่ โอ้โห ถ้ารักแบบนี้ ถ้าไม่แท้ต้องเลิกเล่นเลยนะครับ โอ้โห ดูครับ โอ้ยมาแล้วแดดมาแล้วแดดมาแล้ว นี่ โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับ รักนี่ แบบรัดแน่นมากแล้วก็แตกเป็นแบบว่าเสี่ยงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาส่องนะ นี่นะครับ โอ้โห โคตรมันเลย ดูรักครับ แตกเป็นเสี่ยงครับ โอ้โห สุดยอด ดำอมแดงนะครับ ถ้าเจอรักแบบนี้นี่ ผมจัดเลยนะครับ แต่ว่า แล้วแต่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าผมเจอรักแบบนี้ผมจัดนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดครับ ดูความแดง นี่ส่องแดดให้ดู โอ้โห สุดยอด มันลึกปึ๊กครับ ถ้าเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหรือเปล่าก็แนะนำมาด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้นะครับ โห สุดยอด นี่ ส่องแดดให้ดูจัดๆครับ แล้วก็มาดู เดี๋ยวผมจะพาไปดู เม็ดลักนะครับ ไม่น่าจะใช่เม็ดลักอ่ะ ก็ไม่รู้อะไรนะ แนะนำได้ นี่เดี๋ยวดาวนำ โอ้โห แล้วดูลักแตก เป็นสิ่งเสี่ยงนะครับดู โอ้โห สุดยอดครับ แล้วเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ พามาดูเบี้ยแก้นะครับ นี่แล้วมาดูรักเบี้ยแก้นะครับ โอ้โหมันลึกปึ๊กครับ สุดยอด นี่ แล้วผมจะพามาดูว่ารักเหมือนกันไหมนะครับ อมแดงเหมือนกันไหมดำอมแดงนะครับ นี่พามาส่องนะ ดูรักนะครับ ดูรักของเบี้ยนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ แดงสะใจเหมือนกันเลยนะครับ นี่ วันนี้พามาดูรัก นะครับ นี่ แล้วจุดสังเกตของผมนะ รักจะต้องออกเป็นแบบว่า อมแดงจริงครับ แต่ว่า จะต้องเป็นแบบใสๆนะ ใสๆส้มๆแบบนี้ผมเอาเลยผมจับเลย นี่ เห็นป่ะ ส้มๆใสๆเนี่ยนะ จัดได้เลยนะครับ นี่ ถ้าเป็นส้มๆใสๆแบบนี้นะ จัดเลยอ่ะ
จองข้างเขา
เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดู โห แล้วลูกนี้ทรง สุดยอดครับลูกนี้ ลูกนี้ต้องเปิดประมาณสัก 9,500 นะครับ ลูกนี้ครับ คือเปิดแบ่งปันนะครับ 9,500 นะครับ เบี้ยแก้นะครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ โอ้โห อันนี้ตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงเลย แต่ผมไม่รู้ที่ไหนนะ พี่ๆท่านใดมีความรู้แนะนำได้นะครับ แต่คนที่ให้ผมเช่ามาตีเป็น หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ มาดูนะครับว่าจะใช่ไหม โอ้โห ดูรักปึ๊กปักครับ แตก เป็นหนึ่งเสียงเลยครับ ดู สุดยอด โห ถ้าแบบนี้เก๊ก็เลิกเล่นเลยนะครับ ถ้ารักปึ๊กปักแบบนี้เก๊เลิกเล่นได้เลยนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ โอ้โห ปึ๊กปัก นี่ โอ้ นี่นะครับ พามาเปรียบเทียบรักให้ดูนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะ คลิปหน้าจะเป็นพระอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ